อะไรนะ
เขียนผิด
เขียนผิดตรงไหน
ตรงที่พี่กิ๊กเซ็นตรงไอ้หน้าแรกน่ะข้างล่างอ่ะมันต้องเป็นตั้งแต่วันที่19 กุมภา
แล้วมันขีดค่าได้ไหม
ไปเขียนใหม่เพราะว่ามันผิดตรงนั้นด้วย ตรงบัญชี
โอ้ เดี๋ยวมีรถมาลงนะครับแต่ว่าที่เรารอเนี่ยจะเป็นตัว X Series สีดำนะที่ลูกค้าจากออสโลมาดูไว้แต่นี่ที่มาลงก็จะมีตัว เกรด Z 952,000 นะคันนี้ แล้วก็ถ้าเป็นตัว S ตัวนู้น 2.2 นะ 672,000 ตัวเทาไอเกอร์ ด้านบน มิวเอ็กจะอยู่ 1,624,000 แต่ว่าพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเขาลงหมดไหมนะ อันนี้เดี๋ยวเราถ่ายยาวๆกันเพราะว่าเดี๋ยวมีใบจองใหม่มาด้วย ซึ่ง เราเขียนใบจองผิดเราต้องไปแก้ รอ โอ้โหเป็นตัว 2.2 ทั้งหมดนะครับ โอ้ร้อนมาก ขนาดอยู่ในร่มนะ โอ้โหสวยเลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวเครื่อง 3.0 หรือว่าตัว 2.2 นะ2คันที่เขาเหมือนกันเลย แต่ไม่ได้ถามยังไม่ได้ถาม ทางคุณเอาลงว่าเอามาลงหมดไหม อันนี้เอามาลงหมดไหมครับ ฮะคันเดียวโอ้โหตอบน่ารักมากเลยครับคันเดียวครับผม <laughs> คันไหนครับ อ๋อมิวเอ็กยังดีเราได้มิวเอ็กมาลง <laughs> โอ้โห เอาลงคันเดียวนะครับเป็นมิวเอ็ก เดี๋ยวรอดูเขาจะลงกันไงกัน ขึ้นไปแล้วนะครับทีมงานขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวต้องมีการน่าจะเอา2คันนี้ลงก่อน ต้องหาที่จอดพักก่อนที่จอดพักก่อน ถ้าเป็นออโต้นะครับ 991,000 บาทนะ 991,000 บาทไปจอดเรียงไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาตัว 2.2 เกรด S ออกมานะครับ โอ้โหร้อนมาก โอ้โห วันนี้คาดว่าฝนจะมาแน่นอนนะครับทุกคนร้อนเอามากๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมีการยกเจ้าสองคันนี้ลงมาส่วนตรงนู้นไม่น่าจะมีอะไรขยับเขยื้อนนะครับก็อยู่เป็นเซตของเขาละ มีคนถามว่าทำไมเวลาเอารถลงต้องเปิดไฟฉุกเฉิน ก็มันเป็นเหมือนการเพิ่มจุดสังเกตนะครับว่าเฮ้ยรถมันมีการเคลื่อนที่มานะเผื่อมีรถคันไหนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้สังเกตง่ายขึ้นนะครับ เป็นเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆ เอาลงคันเดียวนะครับ ร้อนมาก เดี๋ยวรอดู ดูคนถ่าย ขนาดโทรศัพท์ยังร้อนเลย นั่นเริ่มละเริ่มละ โอ้โห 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 สวยๆเลยมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกมาดูกันบ้าง จะเป็นเจ้าตัว Mu X เกรด RS สีเทาไอเกอร์นะครับ ถ้าเป็น 2.2 คันนี้ราคา 1,624,000 บาท ถ้าเป็น 3.0 1,659,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 4x4 บวกไปอีก 10,000 บวกไปอีก 100,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 1,770,000 1,759,000 บาท โอ้โห โอเค ถ้าเอาไปเก็บนี่ก็แสดงว่าจอดแล้วแหละ อู้ยังหล่อ เดี๋ยวขึ้นคืน อ่ะก็โอเค เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปออกใบจองใหม่ละ ใบจองมาใหม่ เขียนใบจองผิดก็ขอให้ FC ทุกท่าน ลูกค้าทุกท่าน <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ